สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไร่ทิวเขาสายลมแสงตะวันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม กิ่งพันธุ์องุ่นนะครับ ที่เราได้ ลงดินไว้เป็นเวลา สิบสี่ วันแล้วนะครับ จากกิ่งพันธุ์ที่เขาติดตานะครับ วันนี้ ลงถุงเป็นเวลา สี่ สี่วันแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ตา กิ่งพันธุ์นะครับที่นำมาติดกับ ต้นตอองุ่นป่านะครับ ตอนนี้เริ่มแตกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ เริ่มมีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กิ่งพันธุ์ต่อไปนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับ เริ่มสวยงามนะครับ เอออย่างน้อยก็กิ่งพันธุ์ชุดนี้ก็อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ กำลัง งอกนะครับเจริญเติบโต อ่าอันนี้นิ้วมือแม่มดนะครับนิ้วมือแม่มด ถัดไปนะครับบิวตี้ครับผม ตอนนี้สวยงามนะครับใส่มัดครับใส่มัด เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ต้นกล้าเริ่ม แข็งแรงแล้วนะครับเราจะทำการลงดินนะครับ ถ้าลงดินแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆทุกคนได้ ชมกันนะครับ สวัสดีครับ